สวัสดีครับ พบกับช่องความรู้ฟรีนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้กันนะครับ โจทย์ข้อนี้เนี่ยก็เป็นโจทย์แนวสอบเข้าม หนึ่งนะครับ อ่ะเดี๋ยววันนี้เราจะมาทำโจทย์ข้อนี้อ่ะเรามาดู เขาบอกว่ากล่องใบหนึ่งครับ มีฉลากอยู่ห้าใบ เป็นเลขหนึ่งถึงห้าครับ เขาบอกว่า เป็นเลขหนึ่งถึงห้าไง แล้วก็กำกับใบละหนึ่งหมายเลข ถ้าต้องการหยิบสองใบขึ้นมาพร้อมกันก็คือสุ่มนั่นเอง สุ่มหยิบสองใบขึ้นมาพร้อมกัน อ่า ดู เขาบอกว่าหยิบฉลากสองใบขึ้นมาพร้อมกัน แสดงว่าสลับหน้าหลังได้เหมือนกัน คือกรณีเดียวกันไหมครับ อ่า ใช่ แสดงว่าเนี่ย เขาบอกว่าถ้าต้องการหยิบฉลากสองใบขึ้นมาพร้อมกัน แสดงว่า สลับหน้าหลัง แสดงว่าสลับหน้าหลังได้ครับ อ่า อันนี้ลอลิง แสดงว่ามันเนี่ยสามารถสลับหน้าสลับหลังได้ อ่ะ เช่น นี่ไงมันมีสมมติ นี่ไง เขาบอกว่ามันมีฉลาก นี่ไง มันมีหมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หมายเลขสาม หมายเลขสี่ หมายเลขห้า ใช่ไหมครับ อ่ะ เช่น นี่ไงเขาบอกว่าถ้าต้องการหยิบสองใบขึ้นมาพร้อมกัน เช่น อ่ะ ยกตัวอย่างปากกาละกัน อ่ะ ยกตัวอย่างปากกา ถ้าเกิดมีปากกาอยู่แล้วหยิบสอง สองด้ามขึ้นมา ได้สีฟ้ากับสีเขียว อ่ะ สมมุติหยิบปากกาขึ้นมาได้สีฟ้ากับได้สีเขียว อ่า อยากรู้ว่าถ้าเราพูดว่าเราได้สีฟ้ากับสีเขียว กับได้สีเขียวกับสีฟ้ามันคือกรณีเดียวกันไหมครับ ได้สีฟ้ากับสีเขียวกับได้สีเขียวกับสีฟ้า ใช่ มันคือกรณีเดียวกัน ก็คือเนี่ยสลับหน้าหลังได้ใช่ไหม อันนี้ขึ้นก่อนเป็นสีเขียวสีฟ้า เป็นสีฟ้าสีเขียว มันก็คือได้สองอันเหมือนกันนั่นแหละ ก็คือได้สีฟ้ากับสีเขียว มันได้สองอันเหมือนกัน ไม่ใช่กรณีหนึ่งกรณีหนึ่งไม่ใช่นะครับ ก็คือเนี่ยสลับได้ โอเคไหมครับ แสดงว่าสลับหน้าหลังได้ เช่นเนี่ย หนึ่งสองสองหนึ่งได้ โอเคไหมครับ อ่ะ ดูเงื่อนไขต่อไปที่โจทย์กำหนด เขาบอกว่า หยิบได้เนี่ย ผลคูณของหมายเลขต้องเป็นเลขคู่ อ่า ผลคูณของหมายเลขทั้งสองนะครับ เป็นเลขคู่ แต่ผลบวกเนี่ย ต้องเป็นเลขคี่ อ่า อ่ะ เราเขียนจำนวนบัตรก่อนนะครับ อ่ะ มันมีบัตรหมายเลขหนึ่ง บัตรหมายเลขสอง บัตรหมายเลขสาม บัตรหมายเลขสี่ แล้วก็บัตรหมายเลขห้า โอเคไหมครับ วิธีนี้เราก็ต้องใช้วิธีการแจกแจงกรณีนะครับ อ่ะ เราดู อ่ะเขาถามว่าจะมีแบบนี้ได้กี่วิธี โอเคไหมครับ จะได้กี่วิธี อ่ะ ก็เราก็ต้องแจกแจงกรณีลองสุ่มดู อ่ะ ขั้นตอนแรกเราก็ลองเอาเลขหนึ่งไปจับคู่กับเลขสองดูซิว่ามันเข้าเงื่อนไขไหม ผลคูณของหมายเลขทั้งสองเป็นเลขคู่ หนึ่งกับสองอ่ะ หนึ่งคูณสองก็จะได้เท่ากับสอง อ่ะ ได้เลขคู่ถูก แล้วผลบวกต้องเป็นเลขคี่ หนึ่งบวกสองก็จะได้สาม สามเป็นเลขคี่ไง เพราะฉะนั้น อ่ะ กรณีที่หนึ่งก็คือเลขหนึ่งไปจับคู่กับเลขสองได้ โอเคไหมครับ เพราะว่านี่ไง หนึ่งคูณสองมันก็จะได้เท่ากับสอง แล้วก็หนึ่งบวกสองนี่ไงมันก็จะได้เท่ากับสาม ถัดมากรณีที่สองลองจับหนึ่งกับสามซิ ผลคูณเป็นเลขคู่หนึ่งคูณสาม ก็จะได้เท่ากับสามนี่ไงผิดเลย หนึ่งกับสามไม่ได้ ถัดมาลองจับคู่หนึ่งกับสี่ สี่คูณหนึ่งก็จะได้เท่ากับสี่ไง เป็นเลขคู่อ่ะได้แล้วสเต็ปหนึ่ง แต่ผลบวกเป็นเลขคี่ ผลบวกเป็นเลขคี่ไหมครับ หนึ่งกับสี่อ่ะ หนึ่งบวกสี่เป็นห้า ผลบวกเป็นเลขคี่ได้อ่า แสดงว่าหนึ่งกับสี่ได้เพราะว่าหนึ่งคูณสี่มันก็จะได้เท่ากับสี่เป็นเลขคู่แล้วก็หนึ่งบวกสี่นะครับจะได้เท่ากับห้าเป็นเลขคี่ อ่ะถัดมา กรณีที่สามอ่า หนึ่ง ลองจับคู่หนึ่งกับห้าซิได้ไหมหนึ่งกับห้านะครับ หนึ่งคูณห้าเท่ากับห้าเนี่ยมันเป็นเขาถามว่ามันเป็นจำนวนคู่อ่ะก็ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งจับคู่กับอะไรไม่ได้แล้ว ถัดมาเนี่ยอันนี้เป็นหนึ่งไม่ได้แล้วเราก็มองเหมือนไม่มีหนึ่งแล้วเราก็เอาสองไปจับคู่บ้างอ่ะ อันแรกก็คือสองไปจับคู่กับสามได้ไหมครับ อ่ะได้สองไปจับคู่กับสามได้เพราะว่าเนี่ยสองคูณสามมันก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหกแล้วก็สองบวกสามมันก็จะได้เท่ากับห้า หกเป็นเลขคู่จริงห้าเป็นเลขคี่จริง โอเคไหมครับอ่ะกรณีที่สี่ครับ อ่า อันนี้เลขสองจับเลขสามลองเลขสองจับกับเลขสี่ซิได้ไหมครับสองคูณสี่จะได้เท่ากับแปดอ่ะเป็นเลขคู่แต่สองบวกสี่มันจะได้หกมันเป็นเลขคี่ไงเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ ถัดมาแล้วก็ลองเอาสองไปจับคู่กับห้า สองคูณห้าเป็นเท่าไหร่ครับสิบเป็นเลขคู่จริงแล้วสองบวกห้ามันเท่ากับเจ็ดมันก็เป็นเลขคี่โอเคนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จับเลขสองกับเลขห้าก็ได้ อ่ะเพราะฉะนั้นเพราะว่าสองคูณห้าเนี่ยมันก็จะได้เท่ากับสิบแล้วก็สองเนี่ยบวกกับห้ามันก็จะเท่ากับเจ็ดเป็นเลขคี่จริง ถัดมาครับกรณีที่ห้าเหรอ อันนี้เลขสองไปจับคู่ถึงเลขห้าแล้วเราก็มองเหมือนไม่มีเลขสองนะครับ อ่ะ ลืมบอกไปครับ อันนี้หนึ่ง สองสลับที่กันเป็นสอง หนึ่งเหมือนกัน หนึ่ง สี่สลับที่กันเป็นสี่ หนึ่งเหมือนกัน อันนี้สอง สามนะครับ สลับที่กันเป็นสามกับสองคือกรณีเดียวกัน อันนี้เลขสองกับเลขห้าสลับที่กันเป็นห้ากับสองมันคือกรณีเดียวกัน โอเคไหมครับ อ่ะ ถัดมาในกรณีที่ห้าเราก็ลองเอาสามไปจับคู่กับสี่ได้ไหมครับ อ่ะ เพราะว่า สามเนี่ยมันไปคูณกับสี่มันก็จะได้เท่าไหร่ครับสิบสองแล้วสามไปบวกกับสี่มันก็จะได้เท่ากับเจ็ดเนี่ยสิบสองเป็นเลขคู่แล้วเจ็ดเป็นเลขคี่จริง โอเคไหมครับ ถัดมากรณีที่หกก็ลองเอาสามไปจับคู่กับห้าซิเนี่ยสามคูณห้ามันจะได้เท่ากับสิบห้าซึ่งสิบห้ามันไม่ใช่จำนวนคู่เพราะนั้นสามกับห้าไม่ได้ อ่ะ ก็มองเหมือนไม่มีเลขสามก็เหลือสองตัวก็คือเอาสี่กับห้าแล้วก็ลองมองสี่ไปจับคู่กับห้าซิ ได้ไหมครับ อ่ะได้ เพราะว่าสี่เนี่ยไปคูณกับห้ามันก็จะได้เท่ากับยี่สิบ ยี่สิบมันเป็นเลขคู่ครับ ส่วนสี่บวกห้ามันจะได้เท่ากับเก้า เก้าเนี่ยครับเป็นเลขคี่ก็ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยอ่ะสี่ก็หมดแล้ว มันก็เหลือแต่ห้า ห้ามันจับคู่กับอะไรไม่ได้ก็สุดแล้วนะครับ อ่ะเพราะฉะนั้นมีทั้งหมดกี่กรณีครับ อ่ะมีทั้งหมดหกกรณีเราก็เลยตอบข้อที่สองเลยนะครับอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องความรู้ฟรีนะครับ